สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการรีดหมวกนะครับ จากกระบอกจัดทรงหมวกนะครับ นี่นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ หมวกที่จะนำมารีดนะครับ มีใบนี้นะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับอันนี้ที่ผมจะใช้รีดนี่คือเตารีดไอน้ำนะครับ ก่อนจะรีดนะครับ ให้นำถุงพลาสติกนะครับคลุมไปที่ตัวกระบอกก่อนนะครับ เวลารีดเสร็จมันจะได้ดึงหมวกออกง่ายด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องไปติดกับตัวกระบอกนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คลุมอย่างนี้นะครับแล้วอีกอย่างที่ต้องเตรียมนะคือผ้านะครับ ผ้าขนหนูนะครับ ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้านะครับ ใช้ผ้าขนหนูนะครับ เพราะผ้าขนหนูมันจะหนากว่านะครับ เพื่อกันผ้าของหมวกขึ้นเงาด้วยนะครับ เพราะว่าหมวกเนื้อผ้าจะบางกว่าพวกเสื้อพวกกางเกงอะไรอย่างนี้นะครับ คือเราต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ มาเรามาเริ่มใบแรกเลยนะครับ ใบนี้นะครับ ปีกก็อันดับแรกคือปีกเป็นคลื่นนะครับแล้วก็หน้าหมวกยับนะครับ เดี๋ยวเรามารีดกันครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นำรีดปีกก่อนนะครับ นี่นะครับ นำผ้าขนหนูคลุมไปก่อนนะครับ ปรับเตารีดนะครับ ไม่ต้องสุดนะครับ ปรับแค่สองจุดพอนะครับ ไม่ต้องไปถึงคัตตอนนะครับ เอาแค่แบบสองจุดพอนะครับอ่านะครับ รีดไปเลยนะครับ ไม่ต้องกดนะครับ รีดไปปกติเลยนะครับ นี่นะครับ ปีกนะครับ ที่มันเป็นคลื่นแล้วก็ดัดนะครับ เพราะไอ้น้ำความร้อนมันทำให้ปีกมันเริ่มอ่อนนะครับ คือไม่แข็งนะครับ ก็ดัดไปเรื่อยๆนะครับ ดัดเบาๆนะ ไม่ต้องไปดัดแรงนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเข้ารูปปกติเลยนะครับ แต่คือพวกรอยพับอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะไม่หายนะครับ เพราะว่ามันถ้ามันปีกถ้ามันพับไปแล้วคือโอกาสหายนี่ยากมากนะ ถ้าเกิดมีรอยอย่างนี้นะครับ แต่คือมันก็ใส่ได้นะครับ ถ้าใครเล่นหมวกมือสองหรือไม่ซีเรียสนะครับ มันก็ใส่ได้ปกตินะครับ เพราะว่าคนเขาใส่เขาไม่มาสังเกตพวกรอยอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าใครอยากได้สวยงามก็คงต้องซื้อมือหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่ะแล้วเรามา ตัวที่เสริมหล่อนะครับให้หมวกมันกลับมาเข้ารูปนะครับก็คือกระบอกตัวนี้นะครับ เราใส่ไปก่อนเลยนะครับสวม สวมเข้าไปนะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็นำผ้านะครับคลุมนะครับ รีดจากด้านบนก่อนนะครับ รีดเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปกดแรงมากนะครับ รีดปกติเลยครับ อันไหนที่ยับเป็นพิเศษเราก็ย้ำนะครับ ย้ำย้ำ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับด้านบนเรียบแล้วนะครับ ต่อมาเรามาด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับ ด้านหน้ายังมีรอยยับอยู่ เราก็รีดไปครับ นี่นะครับ อันไหนที่รอยยับก็ย้ำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ต้องย้ำนานนะครับเดี๋ยวผ้าไหม้นะครับ ก็ย้ำแล้วก็เปลี่ยนที่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ออกแรงกดหน่อยนะครับแต่ไม่ต้องไปกดหนักนะครับ อ่าเรียบร้อย แล้วเราก็ นี่นะครับกดลงนะครับให้ผ้ามันเริ่มคลายตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับวิธีการดึงออกนะครับ ให้ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็ค่อยๆปลด snap ออกนะครับตอนใส่ปลดอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าหมวกมันรัดมากอย่างเงี้ยครับ นี่นะครับปลดทีละเม็ดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับทรงหมวกประมาณนี้เลยนะครับ แต่คือพวกรอยคลื่นปีกเดี๋ยวเราใส่ไปเนี่ยมันก็เริ่ม มองไม่เห็นเองครับแรกๆมันก็จะ อาจจะมีเห็นบ้างนะครับแต่ใส่ไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็เริ่มหายเองครับแต่อาจจะหายไม่สนิทนะครับแต่ก็เริ่มดูไม่ออกแล้วนะครับนี่นะครับอันนี้ด้านหน้าหมวกนะครับ มาครับใบต่อไปนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับนำหมวกสวมไปที่ตัวกระบอกนะครับ คือถ้าเกิดว่ารู้ว่ามันสวมไม่ได้เราก็ปรับ snap ออกนะครับ อย่าไปฝืนยัดนะครับ เดี๋ยว snap มันฉีกนะครับ เราก็สวมไป นี่นะครับ พอสวมแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ ใช้ผ้าคลุมครับ รีดด้านบนก่อนนะครับ โดยเฉพาะด้านหน้านี่เราก็วนๆวนๆนะครับ ไม่ต้องไปย้ำนะครับ วนแล้วก็เปลี่ยนที่วนแล้วก็เปลี่ยนที่นะครับ แต่ตะข่ายนี่เรารีดไปทีเดียวมันก็เรียบแล้วครับ ตะข่ายมันอ่อนกว่าผ้านะครับ นี่นะครับ ไม่ยากครับ ถ้าเกิดว่าเรารีดบ่อยๆมันก็ชินนะครับ ถ้าแรกๆก็อาจจะยากอยู่นะครับ ช่วงแรกๆผมก็รีดหมวกเสียไปหลายใบนะครับ แต่พอเราทำทุกวันมันก็เกิดความเคยชินนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ มาต่อไปด้านหน้านะครับ อันนี้คือปีกไม่ต้องรีดครับ ปีกอันนี้มันไม่ยับนะครับ ปีกอันนี้คือเรียบนะครับ เรารีดแค่ตัวหมวกพอนะครับ นี่นะครับ และอีกอย่างนะที่ใช้ผ้าคลุมข้อดีคือมันกันสกรีนนะครับ สกรีนให้มันไม่ลอกนะครับ บางทีเราเผลอเราไม่ใช้ผ้าอย่างเงี้ยเราเผลอไป บางทีเราเผลอไปแบบเอาเตารีดนะครับ ไปโดนสกรีนนี่เรียบร้อยนะครับ สกรีนลอกนะครับ ใช้ผ้าคลุมดีสุดนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องกดนะครับ รีดเรื่อยๆครับ อันไหนยับก็ย้ำย้ำไปหน่อยนะครับ เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ เราอยากแกะแกะอย่างนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆปลด snap ออก อย่าดึงพรวดนะครับ เดี๋ยว snap มันจะแตกนะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ มานะครับ ใบที่สามนะครับ ใบที่สามคือ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้ายับนะครับ เห็นไหมครับ ใบที่สามด้านหน้าจะยับนะครับ ปีกดีนะครับ ใบที่สาม ปีกคือปกตินะครับ ไม่มีรอยยับนะครับ ตะข่ายก็ยับนะครับ ตัวนี้ มาครับ นี่นะครับ วิธีแกะ snap นะครับ วิธีแกะ snap นะครับ เราเอานิ้วโป้งนะครับ นิ้วนี้นะครับ สอดไปที่ปลาย snap ก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วชี้นะครับ กดนะครับ กดทีละปุ่มนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดันไป แล้วก็กด ดัน กดใช้นิ้วโป้งดันก่อนนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วชี้กดนะครับ นี่นะครับ อันนี้รอบหัวน่าจะเล็กนะครับ นี่เราก็ปรับออกมาสักสามเมตรนะครับ อ่าได้ครับ นี่ครับ ใบนี้ต้องปรับถึงสี่เมตรนะครับ น่าจะรอบหัวประมาณห้าสิบสี่นะครับ ใบนี้ รอบหัวเล็กนะครับ นี่นะครับ เหมือนเดิมครับ นำผ้านะครับ รีดด้านบนก่อนนะครับ นำผ้าคลุมไปก่อนนะครับ แล้วเราก็รีดนะครับ ด้านหน้าเราก็ย้ำๆเหมือนเดิมนะครับ กดนิดนึงนะครับ แล้วก็ย้ำๆไปครับ ไม่ต้องย้ำนานนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ย้าย หมุน อ่า มาครับ ด้านหน้าครับ ไม่ยากนะครับ เพราะตัวกระบอกมันทำมาเข้ารูปหมวกเลยนะครับ คือไม่มีแบบว่าพื้นที่ว่างแบบว่า ให้หมวกมันย่นได้นะครับ นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ ไอ้ที่พื้นที่ว่างเนี่ย อ่า ใบนี้สวยเลยนะครับ ไอ้พื้นที่ว่างที่ผมบอกคือด้านบนนะครับ ส่วนมากกระบอกจัดทรงนะครับ ที่ผมเห็นเห็นนะครับ แต่คือขอไม่พลาดพิงนะครับ คือมันจะมีช่องว่างเยอะนะครับ แต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับ อันนี้คือแนบแนบไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คือรีดรีดแล้วมันเข้าทรงเลยนะครับ คือเราไม่ต้องไปเสียเวลา ดันออกดันเข้าดันออกนะครับ นี่นะครับ แต่เวลาส่วนมากผมดึงออกผมจะเน้นปลด snap มากกว่าครับ เพราะว่ามันเวลาดึงออกมันก็เสี่ยงหมวกมันยับเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ สวยเลยนะครับ ตะข่ายนี่แข็งเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะครับ สามใบนะครับ อันนี้คือตะข่ายนิ่มนะครับ แล้วต้องอาศัยฉีดน้ำยาวนะครับ ตะข่ายนิ่มนะครับ แต่คือว่า คนเขาไม่ซีเรียสหรอกครับ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาเน้นใส่นะครับ แต่ถ้าบางคนเขาเน้นแบบเอาไปโชว์เอาไปตั้งเนี่ยมันก็แล้วแต่มุมมองคนนะครับ นี่นะครับ เห็นว่ารอยยับเริ่มหายแล้ว นี่นะครับ เพราะว่าหมวกมันพับมา มันทับกันมาในกระสอบนะครับ บางทีทับเป็นเดือนอย่างเงี้ย มันก็ มันไม่ใช่จะรีดปุ๊บแล้วมันหายเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ใครนะครับที่จะสั่งซื้อกระบอกนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ กระบอกนะครับ ผม ขายให้แบบราคาถูกเลยนะครับ ใบละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ พร้อมส่งเลยนะครับ คือราคานี้นี่ถ้าพี่ทำเองนี่ก็ลำบากเลยนะครับ คือมัน กระบอกนี่ผมปานี่ทุกกระบอกนะครับ ไม่มีแบบว่าเรามา ออเดอร์เยอะแล้วจะรีบทำนะครับ คือเราทำแบบ เรื่อยๆนะครับ คือไม่ได้เร่งนะครับ คือไม่มีแบบว่าออเดอร์เยอะแล้วเราจะเร่งทำนะครับ คือทุกกระบอกเราใส่ใจทำนะครับ พอเรารีดเสร็จแล้วเราก็ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกระบอกชัดๆนะครับ นี่ครับตัวกระบอกนะครับ คือหลักๆเลยกระบอกนะครับ มันจะสวยไม่สวยมันอยู่ที่ข้างบนเลยนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่แบบลวดลายกระบอกจะสวยไม่สวยนะครับ คือมันอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ ปัจจัยมันนะครับ ว่ามันจะสวยหรือเปล่า นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆแบบว่าไม่ได้รีดแล้วเราจะเอามาตั้งโชว์อย่างนี้ก็ทำได้แล้วเราไม่ต้องไปสวมนะครับ ถ้าเราจะเน้นเอามาแบบว่าใส่หมวกสวมหมวกแล้วก็ตั้งโชว์ไว้อย่างนี้เราไม่ต้องสวมถุงพลาสติกนะครับ ยกเว้นเรารีดนะครับ เราถึงจะค่อยสวมถุงพลาสติกนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือกระบอกใบนี้มีคนจองเลยนะครับ นี่นะครับ ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะที่รับชมนะครับ ก็ขอให้เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะครับ ขอบคุณครับ